เดอะสตาร์ไปไหมพี่พาไป
เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์บอยไก่เงียบก่อนพี่ไลฟ์สด
พี่ไก่พี่พี่ฮาร์ดไลฟ์สดอยู่อย่าเพิ่งเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เสียงพี่เหมือนเกินอ่ะ
สวัสดีครับผมช่างฮาร์ทนะครับผม วันนี้มารีวิวตัวนี้อีกหนึ่งตัวครับก่อนกลับบ้านวันนี้ อาการที่ผมเจอนะครับก็คือมันกดคีย์บอร์ด trackpad ไม่ได้นะครับผม ก็เนี่ยที่เห็นเมาส์ด้านหลังเนี่ยนะฮะเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยนะครับกดคีย์บอร์ดก็ไม่ได้ด้วยนะครับอันนี้กดได้หมดแล้ว
อ้าวผมก็โหลดไว้อยู่
นะครับ ทีนี้ไอตัวเนี้ยนะครับมันเป็นปัญหาที่ตัวเมนบอร์ดนะครับเดี๋ยวผมเปิดตรงเดสก์ท็อปให้ดู ปัญหาที่ผมเจอเนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับ เอ่อเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ
เอาเวอร์ชันใหม่พี่ฮาร์ดเอาเวอร์ชันใหม่
เดี๋ยว รอสักครู่นะครับผม ตัวเอ่อตัวนี้นะครับที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่นะครับเป็นตัว macbook สิบสาม นิ้วนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับตัว เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับเอ่อตัวนี้เนี่ยเอ่อผมเจอปัญหาลูกค้าว่าเข้ามาซ่อมก็คือมันเอ่อใช้ตัวคีย์บอร์ด trackpad ไม่ได้นะครับแล้วเราทำการเปลี่ยนคีย์บอร์ดก็แล้วเปลี่ยน trackpad ก็แล้วมันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับทีนี้ก็มาเจอว่าเป็นเป็นปัญหาที่ตัวเมนบอร์ดนะครับก็คือผมเช็คแบบนี้ครับเช็คดูในหน้าจอคอมนะครับก็คือตัว R ตัวนี้นะครับ R อาร์ สี่แปดศูนย์สี่ นะครับผมตัวนี้นะครับที่ผมวัดไฟแล้วปกติตรงนี้จะได้ประมาณสัก สามจุดสาม นะครับ แต่ว่าผมวัดไฟแล้วตรงนี้ได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม โวลต์นะครับพอมันได้ หนึ่งจุดสาม โวลต์เนี่ยผมก็เลยหาว่าตัวไหนที่เป็นตัวผลิตไฟเอ่อ
พี่ฮาร์ดเอานี่แล้วหลังผมก็จบ
สามจุดสาม เอส สี่ นะครับก็มันเข้ามาที่ตัว ยู แปดพัน ตัวนี้นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ในการผลิตไฟนะครับ
เออก็ไหนจบ
ผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัว ยู แปดพัน ตรงนี้พอเปลี่ยนตัว ยู แปดพัน ปุ๊บตัวคีย์บอร์ด trackpad ก็กลับมาใช้งานได้เพราะว่าตัวไฟจากตรงลายนี้นะครับ ไฟจากตรงลาย
ยัง
ตัว R ตัวนี้
มันสองจุดสี่เหรอ
นะครับมันได้สามจุดสาม แล้วนะครับขอบคุณคุณนิวมากนะครับก็ไลฟ์สดปิดท้ายสรุปก่อนกลับบ้านอีกตัวหนึ่งนะครับก็จบงานได้ครับตัวนี้นะครับ
เครื่องพี่ฮาร์ด
ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งนะครับนี่นะครับสามารถใช้
เครื่องพี่กับข้าว
ตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ trackpad ได้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นปี สองพันสิบห้า ส่วนมากสายแพร trackpad จะเสียนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ต้องเช็คระบบไฟดีๆนะครับ
อย่า
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณคุณนิวมากนะครับที่ช่วยคอมเมนต์ให้นะครับแล้วก็เอาไว้เดี๋ยวถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆมาอัปเดตกันใหม่นะครับวันนี้ผมช่างฮาร์ทขอลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ยกเลิก เพลงอะไรอีกอะ เพลงอะไร
ขอบคุณครับ
ซ่าฮ่าฮ่าอีกแล้ว